สวัสดีค่ะ เราก็มาอยู่กันที่สวนป่าหิมวันต์อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ซึ่งบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่โซนบ้านพักเลยนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด แปด หมู่บ้านด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ ในส่วนบ้านพักของเรา หนึ่งหลังก็จะมี สอง ห้อง เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในห้องก็จะมีเตียงสำหรับหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆครบครันเลย ทั้งราวตากผ้า ชั้นวางของ แล้วก็พัดลมนะคะ เมื่อเข้ามาในห้องก็อย่าลืมเปิดหมุนบานเกล็ดด้วยนะคะ จะได้ช่วยเรื่องอากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พี่ก็มีวิธีการพับผ้าห่มมาฝากน้องๆด้วย อันดับแรกนะคะ ก็ให้เราพับครึ่งก่อนเลย อ่า เมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ ทางยาวเราก็ให้พับเข้าหากันแบบนี้นะคะ เรียกว่าพับเข้ากลางค่ะ แล้วก็ประกบกันเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องของเราก็จะดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ ก็ขอความร่วมมือน้องๆได้รักษาความสะอาดและก็ความเป็นระเบียบของห้องด้วยนะคะ ก่อนออกจากห้องก็อย่าลืมปิดไฟปิดพัดลมทุกครั้งนะคะ และพี่ๆเนี่ยจะไม่ได้แจกกุญแจให้กับน้องๆนะคะ ดังนั้นเราก็อย่าเผลอล็อกห้องกันนะคะ ในส่วนของภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีโซนอ่างล้างหน้า และด้านในตรงนี้ก็จะเป็นห้องสุขาและก็ห้องอาบน้ำในตัวค่ะ ในการใช้งานห้องน้ำนะคะ ก็ให้เรารักษาความสะอาด และให้แห้งอยู่เสมอ ให้คนที่มาใช้งานต่อจากเรารู้สึกว่าเป็นคนแรกเสมอนะคะ โดยก็จะมีผ้าสำหรับเช็ดให้เราด้วยค่ะ ผ้าสีน้ำเงินใช้สำหรับเช็ดโถสุขภัณฑ์ ส่วนผ้าสีส้มสำหรับเช็ดผนังและอ่างล้างหน้าค่ะ
มาต่อกันที่โรงอาหารเลยนะคะ ก็เราจะมีโซนสำหรับนั่งรับประทานอาหารตรงนี้นะคะ เราก็จะนั่งแยกชายแยกหญิงนะคะ ตามโต๊ะได้เลยค่ะ ถัดมาทางด้านนี้ก็จะมีโต๊ะสำหรับอ่าตักอาหารนะคะ ก็จะมีลายแล้วก็มีการวางอุปกรณ์ภาชนะให้เราอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ถัดเข้าไปทางด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับชงเครื่องดื่มเนาะ ก็จะมีทั้งอ่าโอวัลติน มีกาแฟนะคะ เตรียมพร้อมให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และถัดไปที่ด้านข้างนะคะ หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเคลียร์ภาชนะที่ตรงนี้เลยเนาะ ก็ให้เราเทเศษอาหารนะคะ ทิ้งที่ถังขยะเปียกก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้กระดาษทิชชู่ค่ะในการเช็ดทำความสะอาดคราบอาหารคราบมันต่างๆออกนะคะ แล้วก็ทิ้งกระดาษทิชชู่ค่ะลงที่ถังขยะทั่วไปตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำภาชนะของเรานะคะ มาเคลียร์ไว้ที่ถังสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างสำหรับล้างแก้วนะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้ว ก็ให้เราใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็นำไปไว้ที่ตะกร้าสีแดงตรงนี้เลยค่ะ และห้องนี้ก็เป็นห้องที่สำคัญเลยนะคะ ที่เราจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน นั่นก็คือห้องปฏิบัติธรรมนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ในห้องนี้นะคะ เราก็จะได้นั่งอาสนะ ซึ่งเราจะนั่งแยกหญิงซ้ายชายขวานะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ปวดหลังหรือปวดเมื่อยค่ะ ก็สามารถไปหยิบอาสนะพิงมาเสริมได้ค่ะ สำหรับการแนะนำสถานที่ที่สวนป่าหิมวันต์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้น้องๆมีความสุขกับการมาอยู่ค่ายแห่งนี้ด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย